ตาลิบันสั่งศาลบังคับใช้ซารีอะห์พิพากษาคดีอาชญากรรม สำนักข่าวต่างประเทศรายงานถึงสถานการณ์ในอัฟกานิสถาน ภายใต้การปกครองของรัฐบาลตาลิบันว่า นายไฮบาตุลเลาะห์ อดุลซาดา ผู้นำตาลิบันสั่งให้ผู้พิพากษาใช้ซารีอะห์หรือกฎหมายอิสลาม ในการพิพากษาคดีอาชญากรรมบางประเภท อาทิ การปล้น การลักพาตัว และการปลุกปั่นยั่วยุมวลชนให้ต่อต้านอำนาจรัฐ ซึ่งอาจมีโทษรุนแรงถึงขั้นตัดแขนขาหรือปาก้อนหินในที่สาธารณะ โฆษกตาลิบันระบุว่าคำสั่งดังกล่าวเกิดขึ้น หลังนายอดุลซาดาหารือกับผู้พิพากษาแล้ว นับเป็นหลักฐานล่าสุดว่าตาลิบันกำลังเข้มงวดในการจำกัดสิทธิเสรีภาพประชาชน
ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจุดเล็กๆ บางพื้นที่ หรือเรื่องใหญ่ เรื่องที่น่าสนใจระดับประเทศ เรารวมทุกเรื่องราวให้ได้ติดตาม แบบย่อโลกทั้งใบไว้ในมือคุณกับที่นี่ World Inter ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีแล้วพบกันที่นี่ wernews